ช่วงนี้อาร์ตทอยกำลังมานะเดี๋ยวสิ้นเดือนเงินเดือนออกคิดว่าจะไปถอยมาสักตัวหนึ่ง
จริงเหรอครับคุณสมจิต
จริงค่ะเห็นเขาฮิตกันก็อยากจะได้สักตัวหนึ่งรู้ว่าแพงเปล่า
สวัสดีครับครูส้มจี๊ด
อ่ะสวัสดีเด็กชายติน เด็กชายตินรู้จัก Baby Three วี หนึ่งไหม
รู้จักสิครับนี่ถ้าครูอยากได้ผมจัดให้ได้นะครับ
อ้าวจริงเหรอ แล้วซื้อกี่ตัวถึงจะลดล่ะ
สวัสดีค่ะครูส้มจี๊ด
อ่ะสวัสดีเด็กหญิงลูกดัก
มันน่ะไม่มีทางลดให้ครูหรอกค่ะ
เอ้ยอย่ารู้ดีสามตัวผมลดน่ะ
น่ะเห็นไหม ลดแล้วเนี่ย สิ้นเดือนต้องถอยสักตัว เอ่ออุ๊ยนี่จี๊ดอยากได้ตัวสีเขียวเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สีเหลืองสีเหลือง
อืมคือไม่ต้องสุ่มก็ได้ค่ะเขาเรียกว่าจุ่มค่ะจุ่ม
จุ่มจุ่มเหมือนเหมือนหมูจุ่มอย่างเงี้ยเหรอจุ่มยังไงอะจุ่ม
แย่
แค่อะไร
ดักไปพูดว่าจุ่มครูเขาก็งงดิ เอาเป็นว่าครูต้องเปิดกล่องลุ้นเอานะครับ
เออพูดแบบนี้ก็เข้าใจแล้วมาจุ่มมาแจ่มมาอะไรสุ่มแสมโอ๊ยไปไปลูกดักขึ้นห้องเรียนนี่แหละ
เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็พก Baby Three เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวให้คุณหลิมซื้อให้สักตัว
โอ้ไม่ต้องตกใจหน้าปุกกี้นะนอน
จะตกใจหน้าฉันทำไมตกใจหน้าเจ้าของเนี่ย
แล้วจะตกใจหน้าฉันทำไมฉันเป็นเจ้าของ อืมกระเป๋าแกสวยเนาะ
แล้วฉันห้อยอะไรไว้ล่ะ
กิฟ
แกทำเป็นแกล้งมองไม่เห็นเนาะ
เริ่ม
นี่ไงแกเห็นไหม Baby Three อยากจะบอกว่าฉันไม่มีได้ยังไง
แล้วทำไมมันกลับหัว นี่ไง ตัวของฉันนะสวยฝ่า
อุ้ยพวกมันมีกันหมดเลยแบบนี้มันต้องมาล้อเราแน่ๆ
อ้าวเหลือคุณคนเดียวเหรอที่ยังไม่มีฮะ
นั่นสิคะ
เห็นป่ะเด็กมันไม่มี Baby Three ว่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปแซวมันหน่อย
ได้เลยเพื่อนเข้าไปแซวมัน
เฮ้ยเห็นป่ะวะ Baby Three อ่ะ
เออเห็นปะวะ
วีไหนรู้ป่ะ รู้เปล่า ฉันถามแกรู้เปล่า
อ้าว
เฮ้ยโลเด็กมันไม่มี Baby Three ว่ะพวกเราไปแซวมันกัน
ได้เลยเพื่อนเข้าไปแซวมัน
เฮ้ยเห็นปะ Baby Three อ่ะ
เออเห็นปะ
รู้จักปะ V อะไร รู้ปะ ฉันถามแกว่ารู้หรือเปล่า
อ้าว
คุณซื้อมาคุณไม่รู้เหรอว่าวีอะไรฮะ
อืมรู้สิคะ
วีอะไร
นั่นน่ะสิวีอะไร
อ้าว
อ้าวแกซื้อมาไม่รู้เหรอ
เออแกซื้อส่งเดทเหรอแบบตามกระแสอ่ะ
เฮ้ยเรามาแซวฉันทำไมไปแซวมันสิ ก็ฉันไม่รู้อ่ะ
แกควรให้มันไปซื้อมาก็ไม่รู้จัก
ชั่วโมงศิลปะวาดภาพระบายสี Baby Three วี หนึ่ง จี๊ดอยากได้มาก
แบบนี้ปะคะแบบนี้ปะคะ
แบบนี้หรือเปล่าอะคะ
เออแบบนี้แหละจี๊ดอยากได้จี๊ดอยากได้แบบนี้ เนี่ยจี๊ดอยากได้แบบนี้เป็นตัวสีเป็ดอะ
secret หรือเปล่าคะ
เออแบบนั้นแหละแบบนั้นอะ
ครูคะของหนูตากลิ้งได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะหนูกลิ้งไปกลิ้งมาได้
ของฉันก็กลิ้งได้
ของแกกลิ้งไม่ได้เพราะแกเป็นหน้าร้องไห้
ของเจ้าโลก็กลิ้งได้ค่ะกลิ้งลงเขา
อุ๊ยคนไม่ใช่ยางรถยนต์ ของปุกกี้ก็ต้องโดนยึดเหมือนกันค่ะ
อ๋อไม่ได้เพราะว่าของปุกกี้อะตาเขากลิ้งได้ยกเว้น
อ้าว
ตัวเองเขาอยากได้หนึ่งตุ่มอ่ะ
ทำไมโดนยุงกัดเหรอ
พูดผิดหนึ่งจุ่ม
เออระวังของหนูด้วยนะคะของหนูมันของแท้ค่ะคนไม่มีก็อิจฉาอย่างนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวฉันจะสั่งหนึ่งตุ่มรอก่อน ฉันว่าตัวเอง
เขาให้วาด Baby Three
เอาก็ของฉันนี่ไงตัวเองเนี่ยของฉันตัวเอง
ก็แกบอกตัวเองตัวเอง
ทุกคนไม่ต้องตกใจนะร้านพี่อ้วนขายทุกอย่าง
เจ้านี่ขายของ
เชโร่จะวาดเจ้าด็อกนะแต่ว่าตอนนี้ถูกครูส้มจีดยึดไป
ไม่ได้ยึดเรียกว่าเอามาดูก่อนเป็นตัวอย่าง
หรอคะ
ส่วนพี่อ้วนวาดซอกไอ้ฟอก
เลิก
ส่วนพี่อ้วนวาดฟอกนะเจ้าจิ้งจอก
ส่วนปุกกี้วาดแฟนนะ
อะไรแฟน
Elephant
ส่วนผมว่า Baby Three ไดโนเสาร์
ส่วนแพรรี่วาด Rabbit กระตุย
เดี๋ยวก็โดนไดโนเสาร์กินหรอกกระตุยอ่ะ
จีราฟ
พี่นิดวาดยีราฟจีราฟ
เนี่ยเห็นไหม Baby Tree พริกอ่ะ ใครว่าของคุณส้มจี๊ดสวยก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ
อ้าวปุกลี่แกเปิดประเด็นนะแบบเนี้ยดักเดี๋ยวเราเตรียมตัวจัดการมัน
ได้แต่แกต้องเลี้ยง Baby Three ชั้นหนึ่งจุ่ม
ได้ เป็นยังไงวันนี้เข้ารูปเข้ารอย
ปุกกี้วาดเพื่อนให้มันด้วยนะ
ไม่ต้องยุ่งกระดาษฉันเต็มแล้ว
โชว์หน่อยนิดนึง แป๊บ มองไม่เห็นหรอก
อ่ะ
ของลูกดักก็ไม่วาดน่ะ
อะไรฉันยังไม่ได้บลาบลาบลา
ของลูกดักก็ไม่วาดน่ะ
อะไรฉันวาดเสร็จแล้วจ้าแต่ยังไม่ระบายสี
ไดโนเสาร์แกมีเพื่อนเปล่ามีว่ามี
เริ่ม
รีแกวาดหน้าอย่างแป้นเลยอ่ะ
อ้าวดักแกชมฉันเหรอ
ฉันวาดตัว secret นะเจ้าโล
หน้าแกก็ secret เหมือนกันอ่ะ
ทำหน้าไง secret ลองดูดิ
หน้าตาเป็นคนพิเศษ
ใช่ค่ะเป็นคนพิเศษ
อืมจิ้งจอกผมวาดเพื่อนให้คุณแล้วนะ ขอบใจมากพี่ว่ารูปหล่อ
โอ้ย จิ้งจอกโกหกปะเนี่ย จิ้งจอกแกนี่เป็นเด็กโกหกนะ
เอ้ยจิ้งจอกก็พูดถูกแล้ว
เริ่ม
ลูกดักทำไมเขามันไม่งออ่ะ
โอ้ยไม่ได้วาดควาย
ฉันน่ะรู้ว่าเขาควายมันโล้งมันโล้งแต่แกก็ไม่ต้องหันมาพูดทางลี้ทางลี้
โอ้ยเหลือ
อ๋อแกเบื่อ
เจ้าอ้วนวันหน้าผมขอส่งก่อนนะ
เชิญหลุย
จะรีบไปซื้อตุ๊กตามาให้แพรรี่เหรอจ๊ะ
อืมผมไม่บอกครับ
ของพี่ว่านเสร็จแล้วเหมือนกันนะครับจิ้งจอกและของเพื่อน
เสร็จแล้วนะโจลี่เกมไม่มีวันได้ตัว secret หรอกฉันอวยพร
พูดเยอะ
ฉันจะแต่งเติมตรงไหนอีกดีเนาะเดี๋ยวจะสวยเกินหน้าเจ้าโร
โอ้ยไม่ต้องพูดเยอะ
ไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อสังคมอะไรเลย
จริงจริงแกต้องเลิก
แล้วเขาแกดิ
อ้าว
เริ่ม
ไดโนเสาร์กับไดโนเสาร์บางทีเขาอาจจะเป็นพี่น้องกันก็ได้
ไม่ใช่มันคือตัวเดียวกัน
อืมผมเรียนมาคนละตัว
เริ่ม
ฟ็อกสุนัขจิ้งจอกนะไม่ใช่ฟล็อกกบ
Elephant ช้าง
ยีราฟทำไมคอยาว
ไม่รู้ไม่รู้
เพราะเขาชอบแอบดูชอบเผือกเรื่องคนอื่น
ทำไมเหมือนมันว่าฉันเลย นี่คือ dog ไม่ใช่ duck ส่วนท่านคือ duck ไม่ใช่ dog
อะไรพูดอะไรเยอะแยะเนี่ย
และบิดกลางวันแล้วมันนอนนิ่ง
ไม่ใช่ไงนอนจนแพ้เต่าอ่ะ
โอ้ยว่าทำไม ฉันน่ะสุ่มได้ตัว secret
ฉันสิ แล้วไม่ต้องเถียงกันด้วยนะฝากให้คนดูไปกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอย่าลืมไปดูคลิปเต็มกันด้วยล่ะบ๊ายบาย